สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเล่นโกนเอ้ยไม่ใช่นะครับ มาแกะเปลือกไข่นะครับ ปอกเปลือกไข่ต้มนะครับ ในในน้ำนะครับ ซึ่งวิธีการแกะก็แสนจะง่ายนะครับ พอๆกับปอกกล้วยนะครับทำการทุบให้รอบนะครับนี่นะครับ มีวิตามินนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ กินไข่เนี่ยนะครับ แกะไปด้วยล้างไปด้วยนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเราแกะแบบไม่ใส่น้ำเนี่ย มันจะติดเปลือกนะครับ วิธีนี้ได้ผลนะครับ เท่าที่ผมเคยลองมานะครับ จุ่มน้ำล้างไปด้วยนะครับ ไม่ติดเปลือกแน่นอนนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เนี่ยนะครับ ทุบๆให้รอบก่อนนะครับ ไม่ยากนะครับ วิธีการปอกเปลือกไข่ไม่ติดไข่นะครับ ไม่ติดไข่ขาวนะครับ เนี่ยนะครับ มือต้องนิ่มๆนะครับ อย่าทำมือแรงนะครับ เวลาแกะ ถ้ามือแรงแล้วเดี๋ยวไข่เขาบอบช้ำนะครับ ต้องค่อยๆนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ เรียบร้อยครับ เสร็จนะครับ อีกใบหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ คลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะนำเสนอเรื่องราวที่เป็นสาระกันต่อนะครับ ชมคลิปทำผัดกะเพราใส่ไข่ได้ในท้ายคลิปได้นะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณทุกการรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite.